สวัสดีครับ Mitsubishi Triton ออกใหม่แล้วนะครับ นี่เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยวันนี้คันแรกในภูเก็ตเลยนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ตอนเดียวนะครับ เป็น 4 wheel 4x4 diff lock เครื่อง 2004 เทอร์โบ 184 แรงม้า คันแรกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคันแรกในภาคใต้หรือเปล่านะฮะ ก็ที่จะมาเปลี่ยนล้อที่ Manitcentermax นะครับ เดี๋ยวเราพามาชมรถก่อนดีกว่า รถใหม่ต้องโชว์รถก่อนนิดนึงว่ารถคันนี้น่าใช้นะฮะรูปร่างหน้าตาเหลี่ยมมนไฟหรี่ไฟหน้านะฮะกันชนมาเต็มทั้งด้านหน้า นี่ด้านข้างโป่งซุ้มล้อเป็นลักษณะเป็นตัว U นะครับ ซุ้มล้อเป็นลักษณะตัว U เป็นรถที่คันกว้างกว่าเดิมแล้วก็หนากว่ารุ่นเก่าๆเยอะนะครับ รุ่นเก่ารถมันอาจจะบางๆนิดนึง แต่คันนี้ออกมาดูบึกบึนนะครับตรงภายในนะฮะพวงมาลัยนี่มีจอใหญ่ด้วย คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel บิดตัวนี้ได้เลยนะครับ 4 wheel ลักษณะแบบจอยสติ๊กปรับได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของรถ 4 wheel นะฮะของ Mitsubishi Triton 4x4 มี diff lock ด้านหลังมาให้เรียบร้อย ติดลมกด diff lock รถขึ้นได้เลยเครื่องเทอร์โบด้วย 184 แรงม้า เดี๋ยวมาดูว่าคันนี้ทาง Manitcentermax เราจะจัดล้อลายไหนใส่เข้าไปใน Mitsubishi Triton All New 2023 นะฮะเป็นสีเทาดำนะฮะล้อ คันนี้เนี่ยเราต้องการเป็นรถที่แต่งแล้วเป็นรถที่ใช้งานได้จริง บรรทุกเข้าสวน บรรทุกผลไม้บรรทุกปลาได้บรรทุกหนักได้นะครับ ใช้งานก่อสร้างได้ด้วย เพราะฉะนั้นล้อที่เราเลือกให้กับทางลูกค้าเนี่ยเป็นล้อขอบ 18 นะครับ ต้องการยางที่หนานิดนึงลุยได้จริงและหล่อด้วย ปกติเนี่ยตัวเนี้ยใส่ได้แต่ล้อขอบ 16 นิ้วขึ้นไปนะฮะแต่ 16 นิ้วอาจจะดูเล็กนิดนึง เจ้าของเขาต้องการให้ล้อสวยด้วยใช้งานได้ด้วย ก็ลองตัวที่ 18 นิ้ว ผมแนะนำมาก่อนเลยลายแรกที่ใส่ได้นะ ตอนนี้ก็มีของ JP ตัวนี้ครับ เป็นตัวลายก้านวายสีดำด้านนะฮะลายที่ 2 เช่นกันฮะมาจากล้อ JP Racing ตัวนี้เป็นคลิปแดงนะฮะตัวที่ 3 ตัวนี้เป็นของ Evo Cross 18 นิ้วทุกลายนะครับ ตัวนี้ก็เป็น JP อีกนะครับ อีกลายหนึ่งแล้วก็มาอีกตัวล่าสุดก็เป็นตัวของ Lenso นะครับ ตัวนี้ดำด้านเหมือนกันทุกตัวเป็นล้อสีดำด้านหมดนะฮะคู่กับยาง DCENTI นี่มาเลยยาง DCENTI 265 60 18 ดอก AT ดอก All Terrain ยาง Make in Thailand ราคามิตรภาพ ไม่สูงจนเกินไปใช้งานได้ขับไปเบียดโดนแก้มทะลุหรือยางเสียหายเปลี่ยนใหม่ไม่แพงเกินไปฮะเป็นยางที่น่าใช้ที่สุดยางไทยด้วยที่สำคัญอ่ะเดี๋ยว มารอชมว่า ทาง Manitcentermax เราจะจัดลายไหนใส่ให้กับรถ Mitsubishi 2023 All New คันนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามชมครับว่าเราจะเลือกล้อลายไหนใส่เข้าไปสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะใส่ออกมาให้ชมว่ามันจะสวยยังไงสำหรับคันแรกของภูเก็ตหรือภาคใต้เลยนะครับ สักครู่ครับ พามาชมช่วงล่างไททันรุ่นใหม่นะครับ 2023 ตัวนี้เกียร์ 6 speed นะครับ 184 แรงม้ามาดูช่วงล่าง รุ่นใหม่เปลี่ยนอะไรบ้างไหมโอเค ลักษณะเป็นโช้คไขว้นะฮะโช้คตัวอ้วนกว่าเดิมตัวใหญ่กว่าเดิมนะ รุ่นเก่าจะตัวเล็กกว่านี้นี่โช้คไขว้ใหญ่กว่าเดิมตัวนี้มี diff lock ด้วย diff lock ไฟฟ้ายิงเข้าไปที่เฟืองท้าย ด้านหลังตัวเริ่มต้นยังเป็นดิสเบรกนะครับ ด้านหน้าโอเค ลักษณะโช้คเปลี่ยนใหม่คอโช้คยาวขึ้น คอโช้คยาวขึ้น ตัวเนี้ยยกสูงได้ง่ายขึ้นนะครับลักษณะโช้คเป็นโช้ค strut สปริงอย่างนี้ ทำมาดีขึ้นปีกนกตัวใหญ่ขึ้นนะฮะปีกนกบนปีกนกล่าง ดูดีขึ้นนะครับ สำหรับการใส่ล้อนะฮะใส่ล้อให้ชมว่าล้อออกมาแล้วมันจะเต็มยังไงฮะนี่มารีวิวให้ดูช่วงล่างกันนิดหน่อยครับ ส่งงาน Mitsubishi Triton All New 2023 คันแรกของภาคใต้เลยครับคันนี้ตอนเดียวหัวเดียวใส่ล้อขอบ 18 JP Racing กระยาง DCENTI 265 60 18 All Terrain Make in Thailand นะครับ นี่สวยๆฮะรอใส่มาปุ๊บครบเสร็จพอดีเต็มซุ้มล้อนะครับ แก้มยางล้นๆออกมานิดนึง เพราะล้อเดิมเขาเป็นล้อกระทะล้อ หน้าเขาจะเล็กและก็แคบนะฮะล้ออยู่ข้างในด้วย ก็เปลี่ยนล้อแม็กเพื่อให้ออกมาเต็มกระยางเหมาะสมคุ้มราคากับรถครับ สวยๆเลยคันแรกภาคใต้เลยครับคันนี้ที่ Manitcentermax เติมน้ำมันสวยเลยฮะเขียนนี่ไททันเป็นลายคาร์บอนไว้เป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่จะซื้อรถ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ และก็มาจัดล้อจัดทรงได้ที่ Manitcentermax นะครับ เรามีล้อขอบ 16 18 20 มีทุกไซส์นะฮะที่จะให้เลือกใส่กับออฟเซ็ตที่เหมาะสมกับรถในแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับ ออกมาสวยๆนะฮะเรามีครบที่ Manitcentermax แล้วก็ยางมีในหลายๆเบอร์ให้ลูกค้าเลือกเหมาะสมกับการใช้งานด้วยนะครับ ฝากไว้สำหรับรถ Mitsubishi Triton ครับกับ Manitcentermax ขอบคุณมากครับ คันแรกภาคใต้ครับคันนี้